Hello, good morning. วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูวิธีกดบัตรคอนเกาหลีกัน ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกในการที่จะได้กดบัตรคอนเกาหลี ไม่ใช่หมายถึงคอนเสิร์ตเกาหลี หมายถึงคอนเสิร์ตที่ประเทศเกาหลี ก็คือกดบัตรเกาหลีเลย เพื่อที่จะบินไปดูคอนที่เกาหลีเลย เออ นั่นแหละค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆในวันนี้ก็คือ ครั้งนี้จะเป็นการกดบัตรคอนวงที่ตัวเองติ่งจริง ๆ แบบวงที่อยู่ในด้อมจริง ๆ ครั้งแรกในรอบหลายปี คืออยากจะบอกว่าตั้งแต่มาเข้าด้อมนี้ได้ประมาณ2 ปีก็ไม่เคยเจอเลย ตั้งแต่เกิดมาฉันยังไม่ได้เจอเขาเลย แล้วก็ไม่มีวี่แววว่าจะเจอเขาได้สักที แล้วก็แบบเฝ้ารอเราว่าเอ๊ะเมื่อไหร่นะ เมื่อไหร่จะมา เมื่อไหร่จะมาอะไรเงี้ยแต่ก็แบบ ก็เลย โอเค ยูฉันจะไปหาเธอเอง ฉันจะไปหาเธอเอง ซึ่งวงนั้นก็คือ Stray Kids เจ้าเชื่อในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอเราหวังว่าพระมหาบังชานจะช่วยเรา
Bring the pain like this, that pink venom, this, that pink venom, this, that pink venom. Get 'em, get 'em, get 'em.
มาดู vlog คนเกาหลีแล้วเราก็ไปเจอสิ่งนี้มา มัน Amazing มาก มันคือ เกมกดบัตร ซ้อมกดบัตรหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดู ฝึกความเร็วของมือ
앞으로 Listen to this 승적가 Roll the dice on the dice 도와라 Roll the dice 던져 Yeah.
ด้วยความที่เกาหลีมันมีบัตร เอ้ย เกาหลีอะราคาบัตรมันเหมือนกันหมดเลยทุกโซนใช่ไหม ดังนั้นอะปกติแล้วเวลามาไทยอะโซนที่แพงที่สุดมันคือตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ อัน ตรงนี้ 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 คือสิ่งที่ต้องการ และก็ตรงนี้ เป็นอันดับสอง <sighs> ค่ะเมื่อเราได้โซนที่เราต้องการแล้วเราก็เข้ามาที่หน้าคอนเสิร์ตได้เลย หน้าเว็บนะคะแล้วก็เข้าไป เตรียมรอคอนเสิร์ตที่เราต้องการจะซื้อซึ่งขณะนี้ก็เป็นเวลา 17:03 น.ก็อีก1ชั่วโมงก็ใกล้แล้วก็นี่แหละก็เข้ามารอแต่ว่าเทคนิคในการกดก็คือเราก็ต้องเปิดหน้าต่างหลายๆใบหน่อยเพราะว่าการกดบัตรเกาหลีแทบจะทุกคนมันจะมีคิวอยู่ซึ่งการที่เรามีหน้าต่างหลายหน้าต่างแล้วพอถึงเวลาปุ๊บใช่ไหม เราก็จะแบบ F5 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 รัวๆเว็บไหนสามารถเข้าไปได้ก่อนและเป็นคิวที่ไวก่อนเราก็จะเลือกที่จะซื้ออันนั้น มันเป็นแบบนี้แหละค่ะก็คือเปิดประมาณนี้สัก 3-4 อันก็ได้ แล้วก็ สิ่งสำคัญเลยก็คืออย่าลืมไปปิดบล็อกเบราว์เซอร์ด้วยตรงนี้ อันนี้แนะนำให้ใช้ Chrome นะ ตรงนี้ค่ะตอนแรกมาอยู่เนี้ยให้เป็นอนุญาต เพราะอะไรเพราะว่า เคยลองแล้ว กับ Safari แล้วปรากฏว่ามันไม่เด้งหน้าจองตั๋วให้ดังนั้นก็เลยเป็นที่มาที่เขาค่อนข้างที่จะแบบไฮไลท์แดงเลยของพลอยเปิด4อัน อย่างนี้ รอไว้ พอถึงเวลาเราก็จะ F5 รัวๆทุกอัน และช่วงนาทีอันแสนตื่นเต้นก็จะเกิดขึ้น ชิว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  ชิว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  F7 F6 987 F7 F6 987 18เมื่อไหร่ปุ๊บแล้วเราก็จะแบบ refresh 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 รัวๆโอ้ย my god ไม่ตื่นเต้นดิไม่ตื่นเต้นเราไม่ตื่นเต้น ปฏิบัติการ refresh เริ่ม อันนี้ ฉันก็ไม่รู้ว่ามันได้หรือเปล่าฉันก็ refresh ไปงั้นแหละ ทุกคน หัวใจเต้นเร็วมาก คือจริงๆอ่ะบางคนมันก็จะมีเวลานับถอยหลังไว้ดูเลยนะว่ามันใกล้จะ18หรือยังแต่คือ ดูไปก็เท่านั้นอ่ะก็แค่ refresh รัวๆก็มีค่าเท่ากัน หัวใจเต้นเร็วมาก ใกล้แล้วแน่เลย เนี่ยทุกคนแต่เว็บมันก็โอเคอยู่นะ
Hey you, what are you doing? ไม่ไปเลยจ้ะไอ้มันอือฮือ2,000 you ไป you ไป you. Oh my god, oh my god. Oh oh โอ้ นี่แหละทุกคนแค่เสี้ยววิคิวต่างกันมากโอเคฉันว่าฉันจะพึ่งกับน้องคนนี้빨리 주세요 빨리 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 주세요 Oh my god yeah ใจเย็นๆใจเย็นๆที่รัก You can do it. You can do it. Yeah. Come on, come on. Yeah. Come on, come on. <laughs> ไปหมดแล้วเนี่ยเลยฉันว่านะ Oh my god. Hello, hello, hello. Reset ใหม่ก่อน คือมันแบบ มันต้องเป็นเพราะเสี้ยววินั้นแน่ๆ ไปแล้วอุ้ยตกแล้ว What happened? ไปจ้าไปไปจ้าไปไปจ้า ไปจ้า Oh my god, oh my god หมดแล้วมั้ง เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันช้าอย่างเงี้ย Oh my god, oh my god.
A few moments later.
ไปจ้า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  ฉันว่านะหลุมฉันเต็มแล้วเนี่ยตอนเนี้ย3 นาทีแล้วเนี่ย Oh my god yeah เหมือน พี่พี่พี่ พี่ พี่ แล้วมันก็เด้งรัวๆเนี่ยบอกแล้วว่ามันจะเข้าคิวสักพักหนึ่งแล้วมันก็จะแบบ ว่าไปสิครับแล้วมันก็จะเด้งมารัวๆ โอ้ไปเอาทำไม อย่า come on พอพอพอ อ้า ได้ไหมได้ไหม Oh my god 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 ที่รักอย่าทำอย่างนี้ที่รัก come on Oh my god oh my god ได้แล้ว ฉันได้แล้ว Oh my god เด็กค่ะ เลือกวัน เสร็จแล้วก็ select เนี่ยพอเลือกวันอาทิตย์แล้วก็เลือกโซนที่ต้องการ อย่างนี้อ่ะเลือกโซนนี้ เชื่อไหมว่าไม่มีแล้วเห็นไหม ก็ไปที่อื่นอ่ะ สมมติ7เลือกอันนี้ ไม่ได้ถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ยแปลว่าไม่ได้ ตรงนี้ไม่น่ามีแน่ๆนี่เพียบเลยสุดเลือกตรงนี้ปึ๊บมันก็จะขึ้นแบบนี้ได้ เห็นไหมนะ มันก็จะไปที่หน้านี้เสร็จแล้วเราก็ขึ้นไปที่ next แล้วก็ next แล้วก็กดเลือกว่าเราจะจ่ายเงินยังไง แล้วก็เนี่ย กดโค้ดให้พิสูจน์ว่าเราไม่ใช่แบบหุ่นยนต์นะ อะไรแบบนี้ ซึ่งก็งงเหมือนกันว่าหุ่นยนต์มันจะมากดบัตรคอนเสิร์ตทำไมวะ นี่แล้วก็จะมีคือคอนเกาหลีเขาก็จะบอกว่าเนี่ย 7 วันหลังจาก booking อ่ะ สามารถ cancel ได้นะ ฟรี เออ ก็ agree ไป agree agree ปึ๊บปึ๊บกรอกไปค่ะ ปึ๊บ แล้วก็จ่ายกดที่ payment โอ้ผิดวิธี เอาใหม่ เลือกสมมติเลือกบัตรเครดิต payment มันก็จะไปที่หน้านี้ แล้วเราก็ให้เลือกบัตรเครดิต ซึ่งของไทยเราก็เลือกนี่เลย อื่นๆ แล้วก็จะมีให้เลือก ซึ่งส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นวีซ่าไหม ก็เลือกวีซ่า แล้วก็รอสักพักหนึ่งอ๋ออย่าลืม agree ค่ะ แล้วก็ next เสร็จแล้วก็กรอกรายละเอียด ก็ next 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 ไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ก็ได้เลย เรียบร้อยแบบนี้แหละทุกคน ค่ะ ก็เนี่ยแหละทุกคน สิ้นสุดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> สำหรับการกดบัตรเว็บเกาหลี ได้ที่นั่งตามที่ปรารถนา ขั้นต่อไปก็คือ ผ่านตม.ให้ได้แล้วกันค่ะ <laughs> ก็ถ้าใครมีอะไรสงสัยสำหรับเว็บ24 yes 24 ก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ